อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผม วันนี้กับผม Moss M33 แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ว่าผมอยู่ใน map Anime Fighter นะครับผมก็ เป็น map แนว คุณรู้จัก Pet Simulator ไหมนั่นแหละ <laughs> ก็เปิดมาจะให้เลือก2ตัวระหว่างโกคูกับ ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ จำชื่อผมอาจจะจำชื่อไม่ได้บางตัวหรือหลายตัวเลยนะ ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกตัวนี้เลยเพราะเราอะไรรู้ไหมเพราะเราจำไม่ได้ไง อ๋อนี่ครับผม Pet Simulator ก็แบบเล่นแบบให้ต่อยไปอันนี้อะไร click here to โอ้ โอ้สร้าง damage เองได้ด้วยเหรอ เออตัวเดียวน่าจะไม่พอไปตีตัวอื่นก่อน ตัวนู้นตรงนี้มีดูว่าตัวละครมีตัวอะไรมั่งของเรา แล้วคลิกไปเรื่อยๆ โอเคตรงนี้ เดี๋ยวลองดูท่าของเขาก่อนดีกว่าว่าท่าของตัวนี้ก่อนว่ามันมีท่าอะไรมั่ง หลอดด้านบนจะเต็มพอหลอดด้านบนเต็มปุ๊บ โอ้ โอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> โอเคตรงนี้ร้านค้ามีซื้อนะผมเป็นพวก game pass นะ ซื้อตัวละครได้ด้วยเป็นตัวละครพิเศษ ให้เดาปะล่ะคีระทีเดียวตาย <laughs> ไม่ก็ได้แบบแรงชิบหายอะไรเงี้ย ตั้งค่ามีปิดเพลงปิดเพลงไป โอเคปิดเพลงแล้วก็ กด sound effect ให้ดังๆปุ๊บ ตรงนี้ทำอะไรตรงนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย โอเค teleport ช่างมันตรงนี้ใส่โค้ดได้เราไม่รู้ โอเค มันให้เราเดินตามทางไปก่อนเดี๋ยวเรา โอเคได้แล้วเดินตามทางไปเก็บตังค์ ออกมาสุ่มเหรอ อู้ ไม่โหลดหรือว่าไม่ขึ้น น่าจะไม่ขึ้นมาหนึ่งครั้งไป ปึ๊บ นี่ไง ผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่า อีกสักทีไหมเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่วะเนี่ย ใช้80โอเค ผู้เฒ่าเต่านะ เดี๋ยวเราจะสุ่มอีกทีไป อย่างนี้ epic ไม่ก็ legendary มา ไม่งี้ epic ย้ำช้า จำชื่อได้เลย ตัวนี้ตัวจี๊ดมาก ตีเลยไหนยำแฉลองดูท่าหน่อย ไม่ได้เห็นท่าเลย ผมว่าเราตีตัวกลางได้แล้ว3คนไปเลยเรามาดูท่ายำฉากัน ปึ๊บ ปึ๊บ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  มายำฉา โอ้ โอ้พุ่งมาตีแล้วผู้เฒ่าเต่านี่ทำอะไรนะ เมื่อกี้ทำอะไรต่อยรวมเหมือนกันเหรอ โอ้พุ่งมาตีจริงๆด้วยโอเคเราจะกดตรงนี้ไปเรื่อยๆช่องแชทเขาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ ผมว่า ผมให้ตีตัวนั้น2ตัวแล้วย้ำฉาไปตีตัวนู้นดีกว่าเพื่อความรวดเร็วในการฟาร์ม โอเคเก็บตังค์ ถ้าบอกระยะห่างเกินไปก็เอาแค่ตรงนี้พอ ปั๊บ เก็บ โอเคแล้วนี่คือ ประตูไปที่เมืองต่อไปให้ผม Secret Village ให้เดาวะนารูโตะ ใช้10,000เลยเหรอ โอ้10,000 เยนเยี่ยม ก็ใช้ท่าต่อไปโอเค มาต่อไปเป็น shiny common อู้เป็นระดับ shiny เลยนะ ถึงจะเป็น common แต่ก็ shiny เลยแปลว่าต้องโกงกว่าใช่ไหม เอาปู่ออกก็ได้ ผู้เฒ่าเต่าออกแล้วเปลี่ยนเป็นนี่เลย ปกติได้เป็นร่างแบบไหนอ่ะอ๋อปกติจะเป็นผมธรรมดาอันนี้เป็นร่าง shiny ปุ๊บ <laughs> ผมตั้งเลย ลองดูดิ ปั๊บ ตีไป ตี ใช้พลัง ท่าสักอย่างหนึ่งปล่อยพลังแหละ ป๊อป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  ก็มันมี2ระดับใช่ไหม ระหว่างระดับธรรมดากับ shiny ใช่ไหม ก็โอเคนะปิด sound ดีกว่า ปิด sound ดีกว่าผมรู้สึกว่าแบบดังไป มันดังเกินไปโอเค มาเราดูตัวละครก่อนมันอัปเกรดได้ไหมตัวละคร ล็อก sell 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 ไม่มีอัปเกรดเหรอ อัปเกรดยังไงอะอัปเกรดไม่ได้เหรอแปลว่าต้องสุ่มเอาอย่างเดียวใช่ไหม ขายเลยผู้เฒ่าต่อ โอเค ป๊อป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 กดให้รัวที่สุด กดให้รัวที่สุดเพื่อที่จะ ได้ พลังของเจ้าฟรีเซอร์ เราต้องการ เราต้องการตังจากฟรีเซอร์น่าจะได้เยอะนะ จริง แล้วคนนี้เอาโกคู อ่ะกดให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้พลังของฟรีเซอร์นะอุ้ยกระตุกจังเลย เฮ้ย อ่ะ ก็มันใกล้ตายแล้วนะผม กดให้เร็วที่สุดไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่าเราจะได้ตังค์เยอะๆนะผมว่าน่าจะได้ตังค์เยอะแหละ ด้วยพลังของร่าง shiny แล้วนี่ผลัก shiny กูไปอยู่ฝั่งนู้นทำไม เอาเลย นิดเดียว900 700 600 400กระตุก เรียบร้อยโอเคได้แล้ว เวลตัวละครอัพเยอะเลยโอ้เวล2เวล3กันเยอะเลย โอเคมี1,000แล้วใช่ไหม งั้นก็ต้องตีฟรีเซอร์สัก10ตัวอะไรเงี้ยจะได้แบบครบ เราไปสุ่มกันก่อนไหม มาสูงระดับสูงมา อุ้ยเวจิต้าโอ้ระดับแร เวจิต้า โอ้ย legendary โกเทน หรือโกฮังชื่ออะไรไม่รู้จัก ผมบอกแล้วผมอาจจะพูดชื่อผิด ก็สมควรผิดอยู่หรอก โอเคเอาออกเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาแทนนี่ legendary ไปเลย มา3ตัว มาดูพลังของตัวนี้กันว่าทำอะไรได้ ว่ามันกระโดดต่อยอีกแน่ๆเลย อึบ โอ้ สุดยอด โอเคเดี๋ยวผมจะตีต่อไปเรื่อยๆโอเคอีก500 300 200 100ตาย โอเคเก็บตังค์ ทำไมรอบนี้ได้น้อยจังวะอ๋อนี่ไงมาแล้ว1,000ผมว่าก็โอเคอยู่นะ เราจะสำรวจแมปกันข้างๆนี่ก็เป็นมอนระดับธรรมดาใช่ไหม จัดการ ปักปัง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  <laughs> ลุมกระทืบสัตว์เลย โอเค ตรงนี้จะมีสีเขียวมันต่างจากตรงนู้นเหรอ อ๋อเปลี่ยนสีโอเคเข้าใจ อันนี้ระดับสูงขึ้นแล้ว มาเดี๋ยวรู้เลย ปั๊บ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  โอ้ ผมว่าเราต้องเก็บเวลก่อนเว้ย เราค่อยไปเมืองต่อไปอะไรอย่างงี้3ตัวปล่อยพลังพร้อมกัน มันแรงมากโอเค เราจะขึ้นมาดูดีกว่าว่าด้านบนมีอะไรไหมผมว่าน่าจะมีบอสตัวอื่นอยู่ โอ้ฟรีเซอร์ น่าจะร่างเดิม นั่นบอสใหม่บอสใหม่ บอสตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดในเรื่องนี่มันสลับร่างได้ใช่ไหม <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ติดตามดราก้อนบอลทุกตอนหรือว่าแบบดูอะไรขนาดนั้น Fight boss with friend for bonus yen โอ้ ถ้าต้องสู้กับเพื่อนใช่ไหมถึงจะได้เงินแบบโบนัสแต่ถ้าสู้คนเดียวมันก็จะได้เงินทั้งหมดนี่ เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลงไปช่วยสู้ด้านล่างดีกว่า เพื่อที่ว่าจะได้โบนัสเงินนะ เพื่อความคุ้มค่าใช่ไหมถ้าตามที่เกมมันกำหนดมา ก็คือให้เราเนี่ย ร่วมมือกับเพื่อนตีตัวตัวเดียว งั้นได้เลย มาแล้วพวก ถ้านายลำบากขนาดนั้นเราช่วยนายเอง ไปเลย โอเคในขณะนี้เราก็จะสุ่มกาชากัน ปุ๊บ mythic ต้องมาแล้วจริง อย่างน้อยก็ไม่ใช่ mythic ก็เป็น shiny ก็ได้shiny Shiny สักตัวหนึ่งเราสุ่มแค่นี้พอแล้วกัน อีกสักทีหนึ่งไป เกลือแบบ 200% มากออกมาทำไมเนี่ย ขายทิ้ง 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 ป๊อป ขายทิ้ง เรียบร้อยโอเค ปึ๊บตีต่อไป อีกก็ประมาณ8ตัวถ้าไม่สุ่มแบบเนี้ย ว่าไม่สุ่มดีกว่า <laughs> ไม่เอาแม่งแล้วระดับ mythic เนี่ย โอเคก็เหลือแค่1,000เดียวผมก็จะได้10,000นะแล้วเราก็จะไปหมู่บ้านนารูโตะกันนะผม ก็ มาแล้วเราจะตีตรงนี้ไปเรื่อยๆเลย ผมเนี่ยได้ทำการสุ่มไปนิดหน่อยนะผมก็ได้epic มาหลายตัวอยู่นะ ผมเลยเอา shiny ไปเนี่ยเพราะว่า shiny เนี่ยผมว่า damage มันเบากว่าร่าง epic ที่ไม่เป็น shiny อีกนะ ผมก็เลยเลือกที่จะเอา shiny ออก โดยที่ว่าเกมนี้เนี่ยไหนๆมันก็ไม่มีอัปเกรดอยู่แล้ว และเสาตรงนี้คืออะไรอ่ะ คือผมก็อยากจะ อ๋อ teleport โอเคเข้าใจ เราก็จะตีนะอีก 3,000 เท่านั้น ตอนนี้ damage เราแรงมาก ด้วย damage 24 28 แล้วก็ 35 เนี่ย เราจะตีแรงมาก โอเคอีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว 1,900 700 6 5 4 3 2 1 เรียบร้อย โอเคเราซื้อประตูไปเมืองโคโนฮะกันเลย ไป โลกนารูโตะแน่นอนผมเดาได้ ก็ผมเนี่ย ทายถูกจริงๆด้วยผมก็เห็น สักตัวหนึ่งนะผมก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรพวกนี้มากหรอก ใช่ ผมก็ตีมันใกล้ตายละอีกนิดเดียว ไม่ใช่ใกล้ตายอ่ะต้องบอกว่าเข้ามาแล้วมันใกล้ตายผมก็เลยตีเลยแล้วกัน จัดไปเรียบร้อยได้ส่วนแบ่งมานิดหน่อย ผมแค่ช่วยตีเพื่อเอาส่วนแบ่งนิดหน่อยใช่ไหม เอามาสุ่มเอามาสุ่มดิเท่าไหร่300ที่นี่แพงชิบหายเลย เมืองเมื่อกี้80เมืองนี้300นะ โอ้ shiny common ปกติจะเป็นร่างธรรมดาอันนี้เป็นร่าง แสงอุตสา ทำให้42เฮียนำพวกนี้ไปเลยอ่ะ มันไม่ใช้อันนี้แล้วก็ใช้ shiny common นี่แค่ระดับ common นะ ถ้าเป็นระดับพวก epic legend อะไรพวกนี้มันจะโกงขนาดไหน นารูโซะ นารูโตะ มาอีกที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 มา ขอตัวดีๆ งั้นขอแค่ระดับ rare ก็ได้กูขอแค่ระดับ rare แล้วจังหวะเนี้ย ไอสัตว์ แล้วตัว damage เท่าไหร่21โอ้เท่ากับไอ้พวก ระดับ epic ในอันเก่าเลยนี่ตอนที่เวล1อะนะ โอเคงั้นขาย แล้วก็มาสุ่มตรงนี้ เงินไม่พอ ไม่เป็นไรฮะเรายังมีระดับ epic ที่ เราเก็บไว้ ขายแม่งเลย ไอ้ผู้เฒ่าเต่านี่ก็ขายไปเลย unlock ไป unlock แล้วก็ขาย ไอ้ระดับ shiny นี่ไม่ขายนะมันหายาก เวจิต้าเนี่ยขายได้เลย ปั๊บ ตัวนี้ขายไม่ได้ครับเพราะว่า มันได้ครั้งเดียวอ่ะ การลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเลยเฮ้ย ไหนดูความแรงหน่อย21อ๋อคือถ้าไม่ใช่ shiny เนี่ยมัน damage จะไม่เยอะกว่า มัน damage จะเท่ากับ epic ของเมืองแรกพอดีเหรอ โอเคถ้าจะไปเมืองต่อไปต้องใช้บิสซาทาวอุ้ยโจโจ้แน่นอน40 40,000แพง โอเคเราใช้ตีพวกนี้ไป มาดิคนอื่นเขาใช้นารูโตะกันหมดแล้วกูใช้ดราก้อนบอล มา โอ้ เมืองนี้แม่งป่าเถื่อนชิบหายเลย damage เยอะนะแต่เลือดมันก็เยอะเหมือนกัน 36,000 อ่ะ เทียบกับเมืองที่แล้วที่เลือดบอสตันสุดอยู่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเลือดตัวฟรีเซอร์เนี่ยอยู่ที่10,000เดียวเอง อันนี้แม่งแบบเยอะชิบหาย มา ฮึบ ตาย โอเคตีตัวต่อไปได้ <sighs> โอเค ฝากตีไปก่อน เดี๋ยวเราไป สุ่มต่อเราจะสุ่มจนกว่าจะได้ระดับ Legendary ไหมหรือว่า Epic ดีวะ คิดอะไรมากเนี่ยแค่ระดับแรก็ยังไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ระดับแรก็ได้มา อุ้ย Epic มาแล้ว อ๋อจำชื่อไม่ได้กีฬาอย่างนี้กาละใช่ไหม กาอาละ ตามชื่อจริงๆของมันใช่ปะวะ ก็ตามนั้นแหละ เออ ดราม่าแน่มึงที่อ่านชื่อผิดดราม่าแน่ โอเคไหนดูหน่อยดิผมเอาตัวไหนออกไปนะเมื่อกี้นี้ผมเอาตัว ทางด้านของ ยำฉาออกใช่ไหม ก็เหลืออยู่พวกนี้ ยำฉา damage เท่าไหร่เมื่อกี้ ปึ๊บ31ใช่ไหมใกล้เคียงกับระดับ Legendary แล้ว เรียบร้อย เอามา สุ่มต่อ common ระดับ rare มาแล้ว ไหนล็อกลี เปลี่ยนเป็นเซตของเมืองนี้ให้หมดเลย ขายสินารูโตะ นารูโซ่ พวกเมืองนี้นี่ขายถูกนะ เพราะว่ากาชาแพง ใช่กาชามันแพงมาก โอเคขาย โอเคแล้วก็ตีต่อ ตีให้หมดตีให้หมดสวย ไปเลยเฮ้ยมีอีกเหรียญหนึ่งลืมเก็บใช่ไหม เยี่ยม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  เพราะว่าเราเอาสักแบบ เอาตัวที่มันพอแบกได้เอามาไว้ก็พอมั้ง แม่ มันจังหอมฉุย กระตุกกระตุกแบบนี้ตัวใหม่แน่นอน ไอสัตว์ ซาสึเกะ42 52เอาซาสึเกะออก เอาซาสึเกะออกเอาล็อกลีเข้าแล้วก็ตีต่อ สวย เราไม่ได้ดูพลังเพราะว่า นั่นแหละน่าจะเป็นการต่อยรัวแหละ กาละนี่น่าจะ เป็นการ ใช้ทรายลงศพทราย โอเคปั๊บปั๊บปั๊บ ตีไปตีไป โอเคผมว่าน่าจะได้แค่เมืองนี้แหละแต่ว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายของเมืองนี้ก็คือLegendary ขอแค่ตัวเดียวพอ เยี่ยมไปเลย ระดับที่สูงกว่านี้ สูงกว่านี้ขอสูงกว่านี้ ปั๊บ งั้นเอาเป็นว่าพอเราตีบอสตัวนี้เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเรามาสุ่มอีกทีดีกว่าว่า เราจะได้อะไรนะ แล้วก็จะชิลไปเลย โอเคเหลืออีก 2,000 นะ 1,000 1,000 จัดการให้ตายให้หมด เรียบร้อยโอเค จากนั้นเราก็จะ พอแค่นี้ก่อนแล้วเราจะไปสุ่มตู้ให้หมดเลย 2,000 ที่เรามีเนี่ย ไป สุ่มเลย มา ได้ประมาณ 300 รอบ <laughs> 30 รอบได้นะ ใช่ไหม ประมาณนั้น โอ้ มาดูดิว่าจะได้ตัวแบบเกลือขนาดไหน ความเค็มมันก่อตัวในใจฉัน <laughs> Epic Epic มาอีกตัวหนึ่งยังใช้ได้อยู่ epic 3ตัวแล้วโอเค ได้ตีหนึ่งแล้วได้ตีหนึ่งแล้ว ขอ legendary มา legendary ไอ้ legendary แม่ก็เป็น epic แบบนี้ก็ได้ epic แบบ shiny <sighs> มารอบสุดท้าย โอเค อ้าวสำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ